รอยาวๆท่านผู้ชมแบบนี้
ฟินฟินขับผ่านลายไกลนู่นเลยผู้ชมนะแล้วดูเพื่อนขับรถป่าไปหนึ่งคน
ไม่ครับ
ขับเหยียบเท้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
อืม
ขับมาใกล้เลยฮะ
แล้วแพทย์ต่อไปอยากให้มีการแบบขับมาโดนเพื่อนแล้วน็อกได้
damage นะเออบอยนะแต่จังหวะชนแล้วก่อนขึ้นรถเนี่ย จะไม่มีอีกต่อไป
ใช่จะต้องจอดหน่อยนะ
ต้องมันจงขึ้นนิดนึงผมว่าจะเสียเวลาเพิ่มหลายวินะจริง
เพื่อขึ้นได้ ใช่โอ้มันเพิ่มความ ต่างให้กับเกมได้เลยนะครับ
จริงครับแต่ผมว่าเอาจริงมันเปลี่ยนการเล่นของเกมไปแหละ
ใช่ทำมง timing ต่างๆเนี่ยต้องช้าไปสองวิได้อาจจะโดนเข้าทำก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้แล้วอ้อมกลับขึ้นมานูตี้สับสโคปเอ็มสิบหกขออุ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ยหายเลย
บ้า
คุณนับนับเมื่อกี้ชุดแรกเข้าหมดนะ
เห็น สามนัดแรก
เฮ้ย
นึกว่าอิ่มฮะ
ผมบอกเลยนะ อูซี่นะย้ายไหม
เราจบซีก่อน
โอ้ ใครเก่งผมย้ายหมดนะคุณเนี่ย โอ้ไม่เอาใครเลยนะ
โอ้ชมดูสิ
คนดู
บอฮะ
โอ้ยสงสัยตั้งแต่แรกเดอะมิดปล่อยมาได้ยังไงคนคนนี้
เด็กมีของ
ตำรวจอยู่ไหนครับตำรวจ
ไม่ใช่คนละของ
อ๋อ
ปรับตะเกาไม้เพื่อนก่อนครับอาคิวครับผมอยู่ที่ด้านขวาอิมบาลายครับเขาสูงครับแต่ดูเหมือนว่ามีทีมที่มูฟเข้ามาเป็นเดอะมิดครับ
ขอให้มันไหลไปก่อนแล้วกันนะ
เปิดจุดไม่ได้นะครับสำหรับ นายน้อยไม่งั้นเข้าวงลำบากครับ แล้วบูชา เอ็ม โฟร์ สเปรย์เก็บน็อตทิวได้ครับผม สาม สี่ ไปเจอต่อเข้าแล้วครับ แต่ตอนนี้เฟสแคนเหลือผู้เล่นแค่สองคนแล้วบูชาร์กซ้ำไอเกตไปด้วยเป็นสองน็อกของบูชาร์กมาแล้วครับผมกับตันบู
อูชาร์ก
โอ้โหบูเบอรี่อะไรอะ
โอ้ยบูรี่บูรี่บูรี่ปั่นนั่นนี่นะ
<laughs>
แต่น้อยครับลุกขึ้นไปในจังหวะต่อครับวันนี้แล้วดูรัชนาย
เออ
ก็เล่นช้าตัดภาพมา สามสี่ ครับเพอร์โทบาริโซครับ คือเฟสแคนเนี่ยถอยมาหนึ่งเพราะอินเทอร์เลนขึ้นไปเล่นบนเขาล่างร้อยไง แล้วโดนก่อน
ใช่ครับ เอาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ สาม สี่ กำลังจะมาเจอกับเฟสแคนบูชาร์กที่เลือดไม่เต็มด้วยผมแล้วเหมือนจะเปิดฟอร์ยิงด้านขวาแล้วมีทีมขยับเข้ามาผมตรงนี้เรียบร้อยบูชาร์กเก็บอีกหนึ่งแต่สุดท้ายไม่รอดเทกันคืนไป ได้มาก่อนครับผมโดยน็อตชิวครับเหลือคนเดียวครับเฟสแคนเป็นโทนี่เค
โอ้โหเสียทรงจัดทุกผู้ชมอะ
เรียบร้อยโอ้โทนี่เคระเบิดเก็บน็อตทิวเป็นน็อกอีกครั้งหนึ่งครับ เท่ากับว่าตอนนี้เป็น one on one แล้วโทนี่เคเดินปาดมาจูอยู่คำดีได้เปรียบกว่าในเรื่อง เอช พี ด้วยสเปรย์มาล่างไม่ได้ผมโทนี่เคปาดน็อตทิวออกจากเกมระเบิดของเฟียสทอยลูกนี้หวังผลได้อย่างน้อยต้องมีหนึ่งน็อกแต่ว่าระยะนี้อาจจะมีสองน็อกโอ้โหไม่น็อกสักคนเลยครับ
โอ้ย จังหวะซาเบตแกออกขวาสุดพอดีผมเกือบเหมือนกันแล้วจังหวะชิดเนินตอนนี้ถอยแล้วฮะวริสาคีร่าครับใครอยู่ก็อยู่ครับ โอ้เก่งค้างเมื่อกี้คือเหม็นปากปลายคุณเฟรมผู้ชมนะ โอ้โหเหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มแล้วมุมด้านข้างครับทางฝั่งตัวเอทอีเอนะครับผู้ชมฮะ
โอจีบอลครับผมโดนดักแล้วนะผู้ชมครับติดอยู่คนเดียวแล้วเป็นโทนี่เคเก็บคำเดียวจากเกมเฟสแคนปิดเลยครับผม โทนี่เคคนเดียวฮะเอาจริงคือสี่ต่อสองนะเฟสแคนกับสามสี่
คุณรู้ไหมว่าสามสี่แพ้เพราะอะไร
แพ้ผมเจิมคุณจะพูดอย่างนี้ก็บอกมาแล้วจีบอลโดนเก็บจากเกมมาแต่ไม่ที่โฟทีอาร์
แล้วนี่ฮะ โอ้รู้ทัน
อะไรของเฟรมแล้ว
คุณเจอสองเกมคุณเฟรมไปสองทีมเลยนะ
เดี๋ยวเชื่อ
คุณนี่มันของแท้ว่ะ
ของแท้ การเจิมไม่มีผลนะเฟสที่สี่ดีหนีทางด้านของเดอะมิดไปด้วยครับ
นะฮะ ครับ แม่สองนัดครับ ร็อก
โอ้แรนดอมเข้าไปในสโมองครับผมล็อกสเปรย์เข้าไป
โอ้ยิงไม่ผ่านช่องหน้าต่างนะฮะ
โอ้วงวอลดัตอีสปอร์ตพี่ดิวนะผู้ชม
โอ้แล้วเอสเอครับขึ้นไปเล่นเขาสูงอีกฝั่งหนึ่งอาคิวโยมมา
แต่ดูเหมือนอินฟินจะมูฟไหลเข้ามาลึกพอสมควรเลยผมวันนี้จากตำแหน่งที่เราเห็นนะเหลี่ยมนี้ชนครับผมวอลดัตปะทะใหญ่ครับ
บอกว่า มีแน่ไม่มีแน่แม่จ๋าครับไม่ใครไม่ก็ฆ่าไว้ใครมวย
อืม เมจิกยังเล่นอยู่ฮะที่อิมประเล่นได้ครับ ออนสลอระเบิดลูกนี้เซอร์บอยแม่วิ่งออกไปก่อนครับผม
ง้างอยู่ง้างอยู่
เฮ้ย ลุ้นคิวฟีด
ไม่ขึ้นครับเพราะนะครับขยับหลบตรง ช่องบันไดพอดีแล้วนี่ครับพาเดครับไปเปิดป๊อปได้จะเพิ่มมูด
เอาละครับเพจนี้น่าจะมีการยิงกันเยอะพอสมควรแล้วตองแปดแล้วไปตัดเอโคเวลน็อกดาวน์ลงไปคนหนึ่งโอ้งานเพิ่มหมูตอนนี้โดนลุมนะครับ และอาร์มโจนเฮชอตใส่ซีเนียร์ได้ครับจังหวะนี้ล็อกให้เพื่อนก่อนตองแปดแล้วเข้าไปยัดเพิ่มหมูอาร์เมอร์ถอยลงมาแล้วนูซี่โดนระเบิดของก๊อตดาแล้วก๊อตดาเก็บโลแกนเป็นสองน็อกแล้วดูฮะโซนการเล่นของโทนี่เคออกไปเฟสแคนจบสิบห้าฮะตรงนี้โฟร์ทีอาร์น็อกดาวไปออนสล็อตเฮชอตใส่แจ๊สเปอร์เหมือนกันเพิ่มมูลเหลือคนเดียวที่ยืนอยู่แล้วเดินเข้าไปช้าเลยครับอาร์เมอร์
แล้ว ตัดพามาก็ได้ครับดันเข้าใส่ทางอีกที่ตกรถอีกหนึ่งครับปีค่อนทามพามกันแล้วล็อกครับไปล็อกไม่บ่อยได้
เอ้า
เขาข้องขวามาฮาเดครับซับที่เกมมาตองแปดครับน้องเอ็กซี่จะพูดได้เหมือนกันแล้วมาติน อ้อมหลังอ้อมหลังจะเข้าตีโกดังโอบโอบโอบมุมนี้อยู่ด้านหน้ามาตินวนวนหนึ่งรอบกลับอีกหนึ่งรอบแล้วพีไฟไว้ก่อน
ออนสล็อตได้เอ็กซี่มาสแปดแน่สเปย์มามุมนี้เอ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 ใส่เซอร์บอยจากเกมไปยังไม่จบฮะอินฟินกับวาลดาได้ไฟแข่งทั้งคู่แต่ว่าการล้อมของวาลดาได้เปรียบกว่าเยอะท่านผู้ชมครับอินฟินอยู่กับจุกเดียวกันยัดออปชั่นไปน่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วมันท้อเผาหลังนี้ไปเนี่ยผมโดนด้วยแต่ว่ามาตินเกือบน็อกดาวน์
โอ้จังหวะแกโยกตัวทันแล้วคอนโซลก็ไปเปิดน็อกบาร์ก็จากแฟลตได้เหมือนกันทางฝั่งตัวมาตินก็เผาเนี่ยไปหนึ่งคนแต่มุมข้างก็ด่านขาดไปยัดทางฝั่งตัวโลแกนล้มไปหนึ่งเหมือนกันแล้วสโตนครับไปล็อกฮาเดสได้
ถามมิ่งไม่ดีแล้วมาตินเผาเนี่ยออกจากเกมไปตอนนี้อินฟินเหลือเพียงแค่คนเดียวคือนูซี่อีกแล้วนูซี่โดนยัดมาในสโมองเปิดประตูเข้ามานูซี่ออกจากเกมผมอินฟินเกมหนึ่งดีเกมหนึ่งร้ายครับผมโอ้โห
โอ้โหจะรักหรือจะร้ายผู้ชมฮะจังหวะดันเข้าใส่สุดๆเหมือนกันครับนี่ครับวอลลัสอีสปอร์ตเอาคือเอาผู้ชมฮะ
โอ้ถือว่าอินฟินเนี่ยตัดสินใจพลาดไปหน่อยหรือเปล่าครับจังหวะเข้ามาทิ่มเลยในบ้านหลังนี้นะที่ถ้าส่งคนค้ำข้างนอกสักหน่อยนะผมว่า
ถ้าก่อน
วอลดัสเข้ามาชาร์จยากพอสมควรเลย
ใช่ว่าผีผามยัดโกดังวอลลัสผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมแล้วเมจิกเหมือนจะยังไม่จบในเมืองอินปราครับมีทีมมีหนึ่งทีมเข้ามาเป็นเดอะมินิสปอร์ตครับปาแกรเนตออกขวามาริโอสับมาเป็น เอ็ม โฟร์ แต่ทเวนตี้โฟร์ ที อาร์ อยู่ด้านนอกครับรอได้ครับโฮไปก่อนฮะ
โอ้โหเหมือนเอาจริงไฟเมื่อสักครู่นี้บีบให้ทางวอลลัสเนี่ยลงเขาไปเล่นข้างล่างเลยนะ
อืม
เป็นการทำลาย position ของวอลลัสไปในตัวแล้วป๊อปครับไปน็อกเววัตได้หนึ่งรอบผู้ชมฮะ โอ้โหคู่นี้ก็ยังไม่จบที่มาล่านะฮะ
ป๊อปน็อกครั้งที่สองแล้วแล้วดูออนไลน์ยี่สิบสี่ระเบิดเก็บเวมอสเกมไปสปอร์ตเฮดส่งอาร์มโดนออกเกมเช่นเดียวกันนะแฟดมีปัญหาแล้วได้ฮะโดนน็อกจากเวียทอยนะท่านผู้ชมล็อกเข้ามาชาร์จลาซิโอน็อกดาวไปเมจิกกลายเป็นว่าเหลือคนเดียวเฉยเลยแล้วเรียบร้อยเมจิกออกสิบสองครับผมมีศูนย์คิว
โอ้โห
ตั้งแล้วไม่อยู่เฉย
ครับ คอนทางครับเสียสองแบบงงๆผู้ชมครับ
เอาแล้วคิวฟีดเพิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมครับ
ครับ เราเช็คไว้ก่อน แล้วชเวฟครับไปน้องเมื่อกี้วอลลัสเป็นหนึ่งคน
เหมือนจะเข้ามาเคมนะ เพราะว่า position เก่าของ Power เนี่ยเล่นไม่ได้ก็ต้องเข้ามาชาร์จเอ้าแล้วเข้ามาดักด้วยขอบวงข้างหน้าครับเราเรเวนคอร์โดนน็อกสวนกลับไปโดยแกรเนตของคอนเซ็ปต์สเปตัวไกลมุมนี้คิมมี่ใส่หลังออนิกเซมเบ้กำลังจะล่วงแต่ยังไม่ล่วง ทเวนตี้โฟร์ ที อาร์ ออกมาหาข่าวหน่อยข้างหน้ามีอยู่หนึ่งทีมเต็มครับ บี เค
ครับ โอ้โหแล้วนะครับเป็นนักสมองตัวอนิกเซมเบ้มาได้ผู้ชมครับ
อืม ขึ้นรถแล้วนะเดอะมิดและเป็นนายน้อยตัดเซมเบ้ออกจากเกมไปขับรถเข้ามาแบบนี้รถสเปซออนสล็อตผมแต่ว่ามีเพื่อนล็อกให้อยู่ทเวนตี้โฟร์ ที อาร์ วาดัสโดนอีกหนึ่งน้องผมโดยแกรเนตครับเมื่อสักครู่นี้คืนสโกปมาจี
โอ้ยหลังรถ
อาร์นายน้อยขึ้นไหม เอ็น อาร์ ยังไม่คอและจัดวีส่งทางด้านคิมมี่น็อกดาวน์ไป
อะไรนะครับหาจังหวะยิงอยู่เหมือนกันนะดูโยกมาเล่นหลังรถแต่กับตัวเองแล้วซีซ่าระเบิดฝั่งฝั่งตัวสมัยออกเกมมาแล้วเจ้าดูครับซ้ำอาเกมมี่ เอฟ แอล เอ ยงครับฟนิสากิราจบอันดับสิบเอ็ดผู้ชมครับหมดแล้วเรียบร้อย
เหลือสิบทีมสามสิบสี่ชีวิตครับผม RRQ นายน้อยยังเล่นขอบวงได้มาตินสวนกลับไปหายเลยครับผมเมียต้าดูเขาด่าโดนเผาไปเจ้าเวฟเก็บได้หนึ่งคิวมาตินส่งจีเซนลงไปอีกหนึ่งคนนะเจ้าการเฮจอใส่ฟุกทีเอสตึกสามเศร้าอีทูนายพาวเวอร์แล้วก็วอลดัตอีสปอร์ตและเชอร์ตี้สโมกโปกก่อนต้องเข้าวงแล้ว เอ็ม เอ็มโดนระเบิดของเชอร์ตี้ไปอีกหนึ่งคนแล้วมาตินเก็บจีเซไปก่อนเป็นสองคิวของมาตินเอเอเอครับผมได้อาร์เมอร์มาจนได้ในอิมปลาครับ
สตี้หลังมาแล้วยิงออนไลน์ครับเป็นทางของที่แล้วดูคู่เลยเป็นคอ ยังกินอยู่แต่ดีเขามีเพื่อนคอร์สมาให้เป็นมาตินนั่นเอง
โอ้โหโดนลุมเฉยเลยพาวเวอร์หลังจากที่ดักขอบวงไม่ได้ผลนะท่านผู้ชมยัดออสลอโดนน็อกมาจากล็อกสเปรย์ตัวไกลของซีไตโอลี่เลดดอทยังไม่ได้แล้วโดนเก็บไปก่อนนะออสลอแล้วคอนเซปต์ตัดเจ้าการอีกหนึ่งคนนะเชอร์ตี้ได้คิวมาเป็นเอ็มเอ็มแล้วขอเก็บงานเป็นคิวแรกของทีมได้ไหมโอนิกยังไม่ได้มาตินระเบิดเก็บชีวิตออกจากเกมไปพาวเวอร์
ครับ หมดไหม
หมดหรือเหลือคนเดียวแล้วอาร์เมอร์โดนเก็บไปโดยซีสกายโอลี่ครับ
ครับ
ไม่แน่ใจนะ
โอ้ต้องรอดูกันต่อครับตัดภาพมาซีสกายซีสกายเช็คซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วดูด้านหน้าแล้วดูหันแล้วดูแล้วจั่วเข้าสโมก อุ้ยไปโดนหัวในน้อยผู้ชมฮะ มาดูเนี่ยลูกนี้ครับฟรีสกายออลลี่ปาไปหลัง airdrop ถึงหรือเปล่าต้องเราดูมุมสูงกันหารไหม แล้วต้องไปก็ต้องเอ๊ะเอ๊ะไปได้
โอ้ทั้งระเบิดทั้งไฟครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มี damage เข้าสู่ RRQ เลยแล้วเออนี่สเปรย์ระยะเมื่อสักครู่นี้ป๊อปด็อกดาวไปครับผมตรงนี้ได้เหมือนกันนะแจ๊สเปอร์เกตทเวนตี้โฟร์ยาวงดีดมาตรงกลางไม่มีใครแต่เอ็มไอเอสเล่นง่ายอีกแล้วสเปรย์ลากฟอลโล่คุณสามารถเก็บได้ครับแจ๊สเปอร์ช็อตนี้ต้องแปดน็อกดาว
โอ้โหก็ควรต้องน้องตัดภาพมาแจเปอร์อาจยาน้ำสู้กับวงคุณผู้ชมครับ โอ้มีอยู่ห้าดิงนะ
อืม
อะไรครับน้องต้องฝั่งตัวเจ้ากาไม่ได้แล้วทิวทิวอาร์ตรงนี้ ปั๊มฟอบแล้วดูวงใหม่
วอลดัตคือเข้าไม่ยากครับ
โอ้นี่นะฮะ จริงครับผมแต่ต้องตีก่อนนะเอาจริง เฮ้ยครับ
เรียบฮะ
เรียบร้อย
จังหวะแจ๊สเปอร์ดึงยากับ การออกไปตัดน้องนี่สวยมากคอนเซปต์ระเบิดเก็บเจ้าการได้ด้านบนของวงซีซ่าโดนระเบิดของซีซ่าโอลี่ไป
เป๊ะมากนะ
โอ้อาคิวผมถึงแม้จะอยู่กันเกือบครบครับแต่ว่าซีซ่าน็อกอีกครั้งหนึ่งฮะ
นั่นนี่หลังกระสี อู้ดีก็ยังกดไม่เลิกครับทีไกลแล้วน้องรับใส่หนึ่งรอบแล้วตัวลากมาลักษณะหลบอยู่
โดนสเปรย์รัวมาซีซ่าโดนเก็บออกจากเกมไปก่อนอีกแล้วคนแรกของทีมมาอาคิว นี่อยู่ครบสี่มาตั้งแต่ช่วงเฟสที่หกยี่สองดีแต่ว่าซีซ่าออกคนแรกอีกแล้วนะท่านผู้ชม
จริงครับไม่ว่าจะอยู่กี่เฟสก็ช่างซีซ่าบอกผมไปเองทุกคน นะฮะ
เออนี่น็อกเป็นครั้งที่สองแล้วฮะโดน headshot ไป
ถ้าคิวไม่ตีก็ครับก็เบคอนไทม์ตรงนี้เรียบร้อยจบอันดับแปดผู้ชมฮะ
หมดพีไฟแบบนี้ RRQ เล่นยากแน่นอนครับถ้าไม่พลาดเองยังไงก็ไปไม่ได้ครับสำหรับทางด้านของ RRQ ก็โดนลัดล็อกครับไปตัดจาดุอิดได้คอยข้ามยิงมาเจฟเก็บจาดุอิดลัดช็อตมาคิวติวครับหงดินมาอิทุนายกับวาลดัตอีสปอร์ตครับผมมีรถกำบังอยู่ฮะสำหรับโอนิกซีสกายโอลี่ครับ เอาสุดๆเอาสุดๆแล้วโตนะฮะช็อตใส่ล็อกได้เหมือนกันเอ็มไอเทเล่นง่ายครับด้านซ้ายของวงครับเจฟโดนน็อกมาจากรัสไนโอพีครับผมงานนี้งานนี้ลำบากครับผมซีสกายต้องสแนปยิงหยุดผ่านไม่เดียวนายน้อยน็อกไปก่อนแต่ตัวเองเจ็บปั๊มไหม
อุ้ย
ตัดสินใจปั๊มเลือด
ปรับปรับแล้วดูดันเข้ามาลักษณะดัน
อ้าวจะปั๊มเสร็จอยู่แล้วแล้วเรียบร้อยเลยครับผมนิดเดียวนะแข็งใจหน่อยนะ
ดัน บังคับบังคับคือนี่คือวัดใจจริงๆนะคุณผู้ชมบอกเลยฮะ
ผมว่าปั๊มเสร็จก่อนเขาเดินมาติดมุมได้หามุมยิงได้นะครับ
คือจังหวะปั๊มอยากจะโยกตัวคอได้หน่อยหนึ่งไงก็ค่อยถอยถอยถอยก็ได้บางครั้งที่บอกกันผู้ชมครับ
ความเก่าเลยนะ
ตัดสินใจเชื่อวิเชื่อวิจริงๆ โอ้โหแล้วเอเชียครับสี่สี่คน
หกคิว
แล้วดูวงแกคลองครึ่งซ้ายหมดตรงนี้
จ่ายก็เอา
หรือว่าจะเบิ้ล
มีโอกาสนะพี่ดิว แต่วอลดัตยังแข็งอยู่นะครับผมบ้านที่เขาจองเนี่ยรับทั้งหมดสามทีมไปแล้วนะ
ครับ
ทีทูนายพาวเวอร์อินฟินนะครับ
แกเอาอยู่หมดนะ
เอาอยู่แล้วเสียผู้เล่นไปแต่ได้คิวมาเยอะครับ
ใส่ครับ โอ้โหแล้วมาตินครับไปเก็บเจ้าการออกเกมมาเฟียทอยครับไปเก็บบาเกิดเอ็กซ์ออกเกมไปแล้วทางฝั่งตัวสโตนครับไปเก็บเฟียทอยออกเกมเหมือนกัน โอ้โหมีน้ำแข็งครับไม่คุ้นทุกที
อีทูนายดันเข้ามาใส่วาวดันแล้วระเบิดลูกนี้ของมีตาต้าผมบอกเลยว่าโกโก้คันแน่ๆผมเหลี่ยมจัดแม่
อุ้ย
หายไปแค่แปดสิบเลยครับ
เซ็ตบาง อีกหนึ่งลูกไป
เรียบ เสร็จน็อก มาตินคนเดียวแล้วมาตินจะต้องปั๊มเลือดก่อนชุบเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่รอให้ปั๊มแล้วครับผมตรงนี้มีตาต้าดันมาดันมามุมเปิดเรียบร้อยดันไม่ไม่ตาย
อุ้ย
มาตินไม่ตายครับผมแม่นึกว่าตายไปแล้ว
โอ้โห เอาตะขบกลับดูว่าตายครับอย่างเท่ โอ้ยอยากจะเป็นฮีโร่ยงมาเมื่อกี้
ผมไม่ตามด้วยไม่ตามด้วยแล้วขวาเขาปั๊มเลือดได้แล้วมาตินวัดอยู่แล้วมาตินไม่ไหวผมส่ง damage ค่อนข้างเยอะนะวาวดาโจอันดับที่สี่ครับ
ครับ
โอ้แล้ววงกลายเป็นของอีกนายพี่ดิว
นี่ไงฮะอีโชนายไหมครับเอาไปถึงเอาไปถึงน็อก คุณไม่ต้องพูดชื่อเนี้ย
ตามนี้ก็ผิด
หัวขวา บอลใส่ โอ้โห
อาคิวรอดมาได้เฉยนะพี่ดิว
จริงฮะ ขอบเขาใช่ไหมไม่ใช่ขอบเรา ตอนเราตัดนี้เนี่ยแล้ว โดดแล้วตะกบมาวิจต้าวงไกล
ขึ้นไหม ไม่ได้ครับผม โอ้สโมกหนามากไอ้ทุนาย
จริงครับ
แต่เข้าลำบากเลยครับเพราะมีรถเฟียสค้ำที่เนินด้านหน้าเนี่ยหินนี้ครับ
เสียงครับโดดเช็ค
ได้เปรียบที่สุดครับ เอ็ม ไอ ที ผู้เล่นครบสี่ครับทีมเดียวเลยที่เหลือจากสามทีมนี้ครับ
พูดแล้วมีเสียงคน
สี่สองสองนะพี่ดิว
อ่า นี่กองกลางนะ
อันนั้นมันสี่ มั่วซั่วคุณนะ เรียบร้อยครับผมได้คิวมาจนได้ครับสำหรับรถเฟียส
ครับ
อืมสเปรย์ผ่านสโมกมาเจ็บหนักมากครับมิตาต้า เดินแล้วครับ ถ้าปิดอีดูนายได้เมื่อไหร่ไก่ทันทีครับผม
เรียบร้อยฮะ
สี่ต่อสองรู้ตำแหน่งแน่ๆว่ามุมนี้ไม่ได้เช็ค
ดูทรงน่าจะเบิ้ลไก่
ทีมแรกเลยนะ โอ้แต่ข่าวคือตรงนี้ทำให้พวกเขาเล่นแบบนี้นะพี่ดิว
ครับพูดแล้วนะตกใส่ปอนไซขาดหนึ่งชุดโอ้โห
เสียดาย โอนเดินมาเล่นแล้วครับ
ยอมขึ้นมาแล้วยอมขึ้นมา
โอ้ดูมุมน้อยๆพี่ดิว โคตรเอา ปั๊มน้ำก่อนเลยครับ
<coughs> ตายครับ
โอ้บูบีลัสนายแม่ขึ้นไม่ถนัดเท่าไหร่ครับขึ้นไปโดนไปครึ่งหลอดแล้วครับ
โอ้โหโดดสีสัวเองล่วงเหมือนกันนะฮะทั้งคู่เลยยอมตรงนี้
เอาอีกแล้วดินายน้อยอีกแล้วดิ โอ้นายน้อยเก็บหนึ่งสองต่อสามครับ
ครับผมมาออนไลน์เอ้า
เฮ้ย
แปลกๆ
พลาดเองนะออนไลน์ตรงนี้ เอ็ม ไอ เอส
หรือว่าจะเป็นทางฝั่งตัว ภาพจำภาพเดิมตอนนั้นหนึ่งสามอะ ดังนั้นกับ เอ็ม ไอ ที เอส
เอา โดนไฟโดนเฟียดวิ่งมาปั๊มทันไหม ไม่รู้นายน้อยรู้ว่าหนีมาแล้วเฮ้ย
เห็น
สเปฟรีนายน้อยไม่โดน
เห็นแล้วโดดยิง
โอ้โหลงมา
เฮ้ยแล้ว
แล้วลากมาได้ครับผมสองต่อหนึ่งเอ้า
ถ้า
RRQ ได้ไก่เฉยเลยเกมนี้
เหลือเชื่อครับนายน้อย
เหลือเชื่อกว่าคือ เอ็ม ไอ เอส ไม่พลาดสองคนครับผม
โอ้โหช็อกซีนีมาครับโปรแกรมเป็นหนังพันล้าน
บิ๊กซีนีมา โอ้โห
โอ้โหตาตั้งเลยมาเรียกงงกันเป็นไก่ตาแตกครับผู้ชมฮะ